มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนที่สุด สพฐ.สั่งการให้ทุกโรงเรียน จากกรณีที่ช่วงนี้นะคะจะเห็นหลายนักศึกษาหลายโรงเรียน ออกมาแสดงสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญล่าสุดนั้น สพฐ.ออกหนังสือด่วนที่สุดนะคะ ถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขต เรื่องการชุมนุมของนักศึกษานักเรียน โดยระบุนะคะว่าตามที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณามีมติรับฟังความเห็นของนักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชน และประชาชนสภาผู้แทนราษฎร ได้จัดประชุมเมื่อวันศุกร์ที่ 7 สิงหาคม 63 ซึ่งที่ประชุมเห็นว่าพิจารณาสั่งการให้สถานศึกษาในสังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดพื้นที่ให้สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมในการแสดงความคิดเห็นภายใต้หลักการ และเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด โดยขอให้ผู้บริหารโรงเรียนคำนึงถึงการให้สิทธิเสรีภาพ ในการแสดงออกและความปลอดภัยของนักเรียน โดยไม่ให้มีบุคคลภายนอกเข้าร่วมชุมนุมนั้น ในการนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดำเนินการให้โรงเรียนในสังกัดเปิดพื้นที่ให้สถานศึกษาดำเนินกิจกรรม ในการแสดงความคิดเห็นภายใต้หลักการและเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดนะคะ โดยขอให้ผู้บริหารโรงเรียนคำนึง ถึงการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและก็ปลอดภัยของนักเรียน โดยไม่ให้มีบุคคลภายนอกเข้าร่วมชุมนุมค่ะ ทั้งนี้ทางสพฐ.ได้ออกหนังสือด่วนที่สุดนะคะ สั่งการให้ทุกโรงเรียนเปิดพื้นที่ให้นักเรียนได้ใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออก ตามรัฐธรรมนูญ ขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ และขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ